ค่ะสวัสดีนะคะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะพบกับคุณครูเมธาพรเจริญศักดิ์หรือว่าคุณครูเมนะคะวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องประโยชน์ของการชมการแสดงค่ะนักเรียนไปดูกันเลยดีกว่านะคะว่าประโยชน์ของการแสดงมีอะไรบ้าง ประโยชน์ของการชมการแสดง หนึ่ง ได้รับความสนุกสนานเพลิดเพลินจากการแสดงที่ได้ชม สอง ได้รับความรู้เกี่ยวกับการแสดงนาฏศิลป์และละครไทย สาม ได้ข้อคิดหรือคติสอนใจโดยเฉพาะการชมละคร ซึ่งสามารถนำมาใช้ได้ในชีวิตประจำวัน สี่ ได้มีโอกาสชื่นชมการแสดงนาฏศิลป์และละคร ทำให้เกิดความภาคภูมิใจ และช่วยอนุรักษ์ศิลปะการแสดงแบบไทย เมื่อนักเรียนเข้าใจประโยชน์ของการชมการแสดงแล้ว ครูจะขอเปิดการแสดงชุดเราสู้ให้นักเรียนชมนะคะ
บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกบ้านป้องเมืองคุ้มเยา เสียเลือดเสียเนื้อมิใช่เบา หน้าที่เรารักษาสืบไป ลูกหลานเหลนล้นภายหน้า จะได้มีพระสุธาอาศัย อนาคตจะต้องมีประเทศไทย มิยอมให้ผู้ใดมาทำลาย ถึงขู่ฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น จะสู้กันไม่หลบหนีหาย สู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตาย ถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู บ้านเมืองเราเราต้องรักษา อย่าทำลายเชิญมาเราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชู เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกบ้านป้องเมืองคุ้มเยา เสียเลือดเสียเนื้อมิใช่เบา หน้าที่เรารักษาสืบไป ลูกหลานเหลนล้นภายหน้า จะได้มีพระสุธาอาศัย อนาคตจะต้องมีประเทศไทย ไม่ยอมให้ผู้ใดมาทำลาย ถึงขู่ฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น จะสู้กันไม่หลบหนีหาย สู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตาย ถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู บ้านเมืองเราเราต้องรักษา อยากทำลายเชิญมาเราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชู เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว
ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะกับการชมการแสดงชุดเราสู้ เมื่อนักเรียนชมแล้วนะคะ ให้นักเรียนนะคะ อัดคลิปวิดีโอบอกชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ เสร็จแล้วบอกครูนะคะว่านักเรียนได้ประโยชน์อะไรจากการชมการแสดงชุดนี้ เสร็จแล้วให้นักเรียนส่งในรายกลุ่มผู้ปกครองได้เลยค่ะ แล้วก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการเรียนเรื่องประโยชน์ของการชมการแสดงค่ะ แล้วเจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ